เซิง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 ปีใหม่กันเรื่องราวทุกวันมันมีมากมายเก็บรวมยกไปในปีใหม่เซิงเซิงเซิงแหมสามคนร้องคนเดียวนี่ไม่ทันจริงๆปีใหม่แล้วหมอพี่
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ้ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการอโลคาปาร์ตี้ของเรามานะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงนะหมอพีนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ให้สิ่งสิ่งทั้งหลายคุ้มครองบ้านเราประเทศเราให้มีความเจริญมั่งคั่งนะครับมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศนะครับผมปีใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับใครที่ละเลยนะครับเรื่องในการที่จะดูแลตัวเองนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับปีนี้เริ่มต้นทันนะหมอพีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายการของเราก็จะช่วย ให้ท่านผู้ชมนะครับได้เรียนรู้ถึงโรคภัยต่างๆนะครับเพื่อจะทำให้ท่านนั้นแข็งแรงสุขภาพดีนะครับวันนี้ก็พลาดไม่ได้หมอพี
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ธง
อ่า
วันนี้เป็นอาการเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงค่ะ
โอ้โหเริ่มต้นตั้งแต่รับประทานอาหารการใช้ชีวิตนะฮะท่านผู้ชมที่ชอบทานเผ็ดทานหวานทานเปรี้ยวทานเค็มจัดเอ๊ะจะส่งผลต่อโรคนี้หรือเปล่านะครับความดันโลหิตสูงวันนี้แขกรับเชิญทั้งห้าท่านนะครับหมอพีครับพร้อมนะครับ
ใช่ ค่ะ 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 เริ่มจากท่านแรกกันเลยนะคะ คุณแนนชลิตาค่ะ คุณจอยชนทิชาค่ะ ดีเจผ้ากุ้งค่ะ คุณโอรุ่งระวีค่ะ และคุณเจสอาคมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเอ๊ะวันนี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อโรคาปาร์ตี้ค่ะ
ครับเราเหมือนผู้ปกครองมารอรับลูกไงไม่รู้วันนี้ นะหน้าโรงเรียน นะวันนี้จะคุยกันถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
ความดันโลหิตสูงนะครับปัจจัยเยอะนะหมอพีคนที่มีเกิดความดันโลหิตสูงเนี่ย
ค่ะ
นะครับเรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรจะมีอะไรมีใครเป็นไหมฮะความดันโลหิตสูงในนี้มีไหม
เป็นเป็นหอบครับพี่
เป็นหอบ
ครับหอบหัวใจให้น้องจอยอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ ย
น้องจอยมีอะไรสั้นๆอยากจะพูดกับพี่ภาคกุ้ง
ยังค่ะยังทนไหวอยู่
เอา
ยังทนได้อยู่ค่ะ
เหมือนจะอาเจียนนะครับน้อง
อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
คล้ายๆอาเจียนครับ
อะไรฮะ
พวกจะแตก อาดีเจภาคกุ้งมีปัญหาเรื่องนี้ไหม
ครับ คือผมเป็นคนที่ออกกำลังกายเสมอ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไปหาหมอมาเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานเพิ่งได้ไปเช็คมาหมอก็หน้าไม่ค่อยดีแล้วก็บอกผมว่า ผมจะตาย
อุ้ยจริงป่ะ
จริงครับ
หมออะไรอ่ะ
แล้วมาเริ่มชีวิตใหม่กับน้องจอยนะครับ
โอ้ ลักษณะเอาจริงนะเนี่ย ภาคกุ้งอาจจะไม่รู้นะว่ารายการเรามีสหดูแลอยู่เชิญครับสห
ครับ
อ้าวน้อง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 จอยล่ะคะอ้าวคู่กรณีกับภาคกุ้งเขาเลย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มความดันโลหิตสูงแล้วใช่ไหมครับลูก
เราตอนนี้เริ่มแล้วค่ะมีนิดนึงแต่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยเป็นแต่จะมี
อ่าเริ่มแล้วนะอ่า อ่า
ค่ะ
บ้างเวลาที่ที่เวลาเอ่อเวลาเราลุกขึ้นยืนหรือว่าทำอะไร
ไวๆ
เร็วๆใช่มันก็จะมี
เร็วๆ
อ่า
แบบ
หน้ามือ
หน้ามืดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นบ่อย
ค่ะ
น้องแนนล่ะคะ
ปกติก็ไม่เป็นนะคะเพราะว่าออกกำลังกายประจำแต่ว่ามันจะมีเหมือนกันตอนที่สมมติเราไปวิ่งกลางแดดแรงๆนะคะ
ค่ะ ฮะฮะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราเข้ามาในร่มเนี่ยก็จะมีอาการมึนบ้างเล็กน้อยแค่นั้น
อื ม
มันปรับไม่ทันนะ
ปรับไม่ทันใช่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ท่านนักกอล์ฟ ก็ดีเวลาอยู่ในสนาม อย่าเพิ่งเข้าห้องแอร์หรืออาบน้ำนะ
ใช่ค่ะ
ควรจะควรจะพักสักแป๊บหนึ่งก่อนเพื่อให้ร่างกายมันได้ได้ปรับ
ค่ะ
อืม
นะครับผม
ค่ะคุณโอค่ะ
คุณคุณโอคุณโอรุ่งระวีครับ
ก็ ส่วนใหญ่จะเป็น เฉพาะเวลาแบบตอนตื่นนอนขึ้นมาค่ะลุกเข้าห้องน้ำเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหน้า
ครับ
ลุก
มืดทำอะไรเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพราะว่าบางทีโอเป็นคนที่แบบนอนหลับยากมากแล้วจะนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ย
ลุกเร็วๆใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับนอนหลับยากมากครับทุกวันเลยฮะต้องแบบคอยปฏิบัติตลอด
ค่ะ อืม
ลำบากใจเหมือน
แล้วแบบ
ต้องคอย
กันนะ
เวลาเราพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็จะแบบเหนื่อยใช่ไหมคะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กล่อมใช่ไหมคะ อืม
กลัวเหมือนกัน
อ่ะท่านผู้ชมที่มีอาการอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอะไรต่อไปคุณหมอจะว่ายังไงนะครับไปที่น้องเจฟครับ
ค่ะ คุณเจฟค่ะ
ครับเจฟก็ ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับก็แบบเล่นบาสตีแบดฟิตเนส
เออ
ปั่นจักรยานอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า
จะเป็นทานอาหารไม่เป็นเวลาอะไรอย่างงี้มื้อแรกนี่สามสี่โมงเย็นเงี้ย
โอ้ โห
ใช่ครับแล้ว
แล้วเอาแล้วเช้าตื่นมาไม่มีอะไรรองท้องเลย
ก็ตื่นมา ก็เวลาทำงานก็จะลืม
แล้ววันหนึ่งทานกี่มื้อคะ
ก็จะลืมทาน สองมื้อครับก็จะทานตอนสี่สามสี่โมงเย็นกับ
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ทุ่มหลังจากเล่นบาสเสร็จ
เออ
พูดถึงอาหารนะคะอาหารเนี่ยเกี่ยวข้องสัมพันธ์โดยตรงกับโรคความดันโลหิตสูง
ครับ
โดยเฉพาะคนที่ชอบทานอาหารรสจัด เช่นเค็มจัดเป็นต้น
มีไหมไม่เวลามันเค็มๆมันอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวจะต้องใส่เยอะๆอะค่ะ
ฮะ
ใส่แบบน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆชอบเค็มอะค่ะอืม
อืม
แล้วถ้าเกิดจัดทุกอย่างได้ไหมคะอย่างเช่นแบบเปรี้ยวจัด
ค่ะ
เปรี้ยวจัดหวานจัด
หวานจัดเค็มจัดคือทุกอย่างจัดหมดเลยอ่ะ
จัดนี่ก็อาจจะจัดเป็นโรคอื่นด้วยได้นะคะ แต่ว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยก็จะเน้นที่เกลือ
เค็ม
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 โอ้ย
มากกว่า
เค็มด้วยค่ะก็คือจะติดมาจากที่บ้านเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนชอบทำกับข้าวแล้วก็
เออ ครับ
จะทานเค็มเหมือนกันแล้ว
อืม
อ่า
ก็เลยก็เลยกินมาตั้งแต่เด็กๆนะคะพอรู้สึกว่าอาหารรสจืดก็จะเริ่มเติม
ค่ะ
อ่า
เริ่มปรุงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า คือเกลือเนี่ยใส่เข้าไปในอาหารเนี่ยมัน
อืม
ใช่น้ำ
จะเรียกน้ำย่อยได้ดีมากรสชาติความอร่อยนี่นึกยังมาเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
วันนี้ท่านผู้ชมครับเราเพิ่มความสนุกสนานนะครับเพื่อเป็นการสื่อสารกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับสามารถร่วมสนุกกับรายการอโนคาปาร์ตี้ได้นะครับโรงพยาบาลพญาไทนะครับอยากให้ท่านได้ส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับทายมาครับว่าทั้งห้าท่านนี้ใครครับจะเข้าไปสู่พื้นที่ red zone อ่า
คุณแนนหรือว่าคุณจอยหรือดีเจภาคกุ้งหรือคุณโอหรือคุณเจฟนะคะ
ครับ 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 ส่งเบอร์มาที่นี่นะครับหมายเลขศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้นะครับที่แบบว่าปากช่องอากาศดีมากจากอ้อย อันนี้อันนี้ก็ได้นะครับแต่ก็จะไม่ได้รางวัลนะครับก็จะไม่ได้รางวัลนะฮะ
ส่วนผู้โชคดีห้าท่านแรกนะคะ ก็จะได้รับแพ็กเกจของขวัญปีใหม่พญาไท Gift of Health จากเครือโรงพยาบาลพญาไทมูลค่า สองพันสี่ร้อย บาทท่านละสองชุดค่ะ เพื่อดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักนะคะ
โอ้โหนะครับ คุณทำอะไรครับคุณภาคกุ้งครับ
ส่ง เอส เอ็ม เอส ครับพี่ผมอยากได้
คุณยังไม่ตรวจเลย
อยากรู้ว่าส่งส่งชื่อใครในนั้นลงไปคะ
ส่งชื่อตัวเองด้วยครับ
เออคุณยังไม่ตรวจเลยคุณยังไม่ตรวจเลย
อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ช่วงหน้านะคะเรามีเรื่องจริงค่ะที่เกิดขึ้นกับคุณจิตรานะคะผู้ที่ดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะทำให้เธอไม่เคยกังวลเลยว่าจะเจอโรคร้ายอะไรแต่สุดท้ายเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเธอนะคะเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันค่ะ